ช่วงนี้ขอเชิญครับผมนะฮะรำฟรีครับรอบปฐมฤกษ์ช่วงนี้ขอเชิญพ่อบ้านแม่บ้านแล้วกันนะฮะ อกสตรีนี่แสนอุ่นแม่คุณและทำไมถึงอุ่นอย่างนี้ อกถึงเนื้อจะพันพันอย่างนี้น่าจะเย้าเฝ้าหยวนยีมาอยู่กับพี่เถิดนะแม่มา อกแม่ช่างแสนอ่อนขอนอนพนุนอ่อนหน่อยนะ นึกว่าเอาบุญน้ำอ่อนล่อนจ้าอกสาวสาวเจ้ามาเลยยาอกกันดาช่างอ่อนโยนใจ หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ หนาวพิง จะยิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากแม่คุณได้ นุนอกน้องเอ๋ยพี่ขอนอนกกต่างหมอน ถึงต้องตายไม่ต้องอายถ่ายทอนอกสาวๆช่างหน้านอนอกบางอ่อนช่างอ่อนอุ่นใจ ช่วงนี้ลำฟรีครับผมนะฮะรอบนี้ฟรีนะครับผม ขอเชิญพ่อบ้านแม่บ้านช่วงนี้ครับผมนะฮะย้อนยุคกันสักหนึ่งช่วงแล้วกันนะครับ หนาวลมเลยจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องพิง ไฟ หนาวพิงเลยจะยิงผู้ใหญ่ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน
เอามีไหมแถวเนี้ย
หากแม่คุณได้นุนอก น้องเอ๋ยพี่ขอนอนกกต่างหมอน ถึงก็ตายไม่ก็หายทายทอนอกสาวๆช่างหน้านอนอกบางอ่อนช่างอ่อนอุ่นใจ
เชิญจ้าขึ้นข้างบนเลยนะ